ทีมมากกว่านี้
มากกว่านี้ แต่ว่าต้องรอ
ใช่
3-4 ทุ่ม
เราต้องรอให้มันมาครบ ทีมเราจะมีอยู่กัน6คนได้ตอนนี้เราเพิ่งสร้างมา2วันเอง
ตอน
ตอนนี้เครื่องบินน่ะตกอยู่กลางป่า จะเห็นชื่ออานนท์อยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้ จะเห็นบ้านเราที่ขาวๆ ตอนนี้ mission เราคือสร้างที่อยู่อาศัย เมื่อกด B นะฮะ ไปที่หนังสือเนี่ย เราจะเจอ mission ก็คือไฟล์ทิมมี่ ทิมมี่คือลูกชายเรา ตอนเครื่องบินตกอ่ะ
อ่ะ
มันจะมีไอเด็กคนหนึ่งถูกพาตัวไป ซึ่งเป็นลูกเราชื่อทิมมี่ นะครับ
ละเอียดครบ
แล้วก็จะมี set up camp นี่คือ mission หลักของเราครับ ที่คือเราจะสร้าง แคมป์ขึ้นมาเป็นฐานของเรา ตอนนี้เราเล่นเป็น
อืมฮึ
co-op Co-op ก็คือจะมีเพื่อนเข้ามาด้วย
อ่า
ส่วน mission หนึ่งเนี่ยผมรอดไปตั้งแต่แรกแล้วก็คือหาอาหาร นะครับ โอเค
แต่กระดองเต่า
กระดองเต่าอยู่ด้านหลังนะนนท์
นะ
กระดองเต่าอยู่ด้านหลังนะ ถ้าหิวน้ำหิวอะไรเนี่ยไปกินน้ำด้านหลังได้พี่มีอยู่อัน
อ๋อ เฮ้ย พี่จะเอาแบบเดิมใช่ไหมต้นฉบับ
เอาให้เหมือนเดิมที่สุดเลย เพราะว่าจริงๆมันมีเซิร์ฟก่อนหน้านี้ แต่ว่าเหมือน มีปัญหาเรื่องเครื่องเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ
<laughs> โอเค
มันก็เลยทำให้ อยากสร้างอะไรสร้างเลยนะนนท์
ไม่ว่า
มันคือของพวกเรา เห็นไหมเหมือนเดิมเลยไหมเหมือนบ้าน
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เดิมเลยไหม ที่เลย แต่ว่าเครื่องบินมันตกไกลหน่อยแค่นั้นเอง อ่ะโอเค mission แรกเราก็คงต้องหาซุงก่อนละเดี๋ยวไปตัดไม้
เออพี่เวลาเปลี่ยนอาวุธนี่คือเราต้องกดไออย่างเดียวเฉยใช่ไหม
กดไออย่างเดียวเลยอ่ะ เข้าใจว่ามันเป็น ไอ้นี่ของเกมอ่ะ เอ้ยแต่ตอนนี้พี่ปรับให้ต้นไม้โตเองแล้วนะ เดี๋ยวมันน่ะต้นไม้มันน่าจะโตเองได้
ซึ่งถือว่ายอดเลย
อย่างแรกนนไปที่เรือก่อนไปเอาเชือก ไปเอาไม้ ไม้แท่งอะนะ แล้วก็เอาเชือกแล้วก็เอาหินจะคราฟขวานได้ครับ ขวานเป็นอุปกรณ์พื้นฐานในการ
เดี๋ยวนะ
ล่า
เดี๋ยวนะพี่บอกว่าต้องเอาไปเอาที่เรือใช่ไหม
ใช่ใช่ไปเอาที่เรือเห็นเรือไหม
ว่ายน้ำไปละ
ใช่ใช่ต้องไปเอาก่อนเลยสำคัญเลยอันเนี้ย กด I เพื่อเข้าไปสู่เมนูนะฮะ เราเจอ เนี่ยฮะ ของที่เรามีในกระเป๋า
สักพัก พี่สักพักมีคนบอกว่าเอ้ยเอ้ยกูรู้อยู่แล้วว่ากดอะไรกดอะไรมีคำสั่งอะไร
ไม่เป็นไรหรอก เผื่อคนไม่เป็นไง กด B เพื่อเป็นไอ้เขาเรียกอะไรอะ
อ๋อ
กด B เพื่อสร้าง
เพื่อสร้างของ
คราฟของคราฟของแล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆนะมันเป็นหนังสือของเรา คือหนังสือของเราจะบอกเกี่ยวกับรายละเอียดหลายอย่างมาก ถ้าเป็นภาษาอังกฤษบอกเลยมันจะมีรายละเอียดอะไรเยอะแยะมากเลย
ถ้าเป็นภาษาไทย
จริงๆจริงๆจริงๆมีเยอะมากเลยนนท์ถ้านนท์อ่านหนังสือที่มันให้มา
เหรอ
มันจะบอก เริ่มต้นแล้วว่าเดี๋ยวเปิดหนังสือดูนะหน้าแรก ABC อ่ะมันจะบอกว่า เออวิธีสร้าง shelter เนี่ยมียังไงบ้าง เนี่ยมันจะบอกมาหมดเลย แล้วก็จุดไฟ basic จุดไฟ แล้วก็การเก็บเบอร์รี่เบอร์รี่ประเภทไหนเป็นยาพิษเบอร์รี่ประเภทไหนเป็น กินได้ก็มีบลูเบอร์รี่แต่ไอ้ black twin berry อ่ะมันจะเป็นยาพิษอะไรอย่างเงี้ยพูดง่ายตอนแรกๆเรากินเบอร์รี่เป็นอาหารได้เลยไม่มีปัญหา แล้วก็การสร้างไฟล์อันนี้คือการ
อุ้ย
craft ทั้งหมดเนี่ยหน้าจนหน้าเหลืองๆอ่ะจะเป็นที่เขียนถูกเนี่ย จะเป็น mission หลักเราอย่างเช่นไฟทิมมี่สร้างแคมป์เนี่ยก็จะเป็น mission